เพราะงั้นสรุปแล้ว คำสอนของพระเจ้าเนี่ยเมื่อศึกษาดีๆแล้วมาทำให้ได้แล้ว มันจะกลายเป็น สังคมที่ อยู่อย่างสงบสุขอย่างที่อาตมาพูดไปแล้วใช้คำ8คำนั่นนะ เป็นสังคมที่ ดับเหตุ นั่นแหละเป็นตัวที่ทำให้พวกเราไม่เป็นอย่างนี้ได้ ก็คือดับเหตุไม่ได้ พวกเราดับเหตุได้จึงมาเป็นอย่างนี้ได้ เหตุคือกิเลสหยาบกลางละเอียด ทำได้สำเร็จ เพราะการทำสำเร็จ คนที่ทำสำเร็จจึงมีความสงบ ที่ไม่ใช่ความสงบอย่างพาซื่อมิจฉาทิฏฐิที่ว่าคนที่สงบคนที่เป็นอรหันต์คือคนอยู่นิ่งๆไม่ดิ้นรนอะไรมาก ไม่ทำมากไม่พูดมาก ช้าๆสุภาพ เฉยๆเนื่อยๆไม่ใช่ คนยิ่งสงบยิ่งแคล่วคล่องว่องไว กายกรรมก็แคล่วคล่องว่องไว วจีกรรมก็แคล่วคล่องว่องไวปราดเปรียว บาลีว่าปาคุญญตา นะมีกายปาคุญญตาคือกายกรรมวจีกรรมคล่องแคล่ว ไม่ใช่ยิ่งหยุดหยุดยิ่งนิ่งนิ่ง ไม่ใช่ เมื่อความสงบในความหมายของพระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่อย่างที่ไปศึกษากันนั่ง หลับตาสงบนิ่ง ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย มาเรียนรู้กิเลสในภาวะที่มีกรรมกิริยาทางกายทางวาจาโดยใจโง่ๆใจมีเหตุ ดับกิเลส กายยิ่งแคล่วคล่องดับกิเลสวจียิ่งแคล่วคล่อง เป็นปาคุญญตาแท้จริง เห็นไหมว่าความสงบของพระเจ้าที่เป็นความสงบตามปัญญาข้อที่3จะรู้จักความสงบสองอย่าง ความสงบอย่างเดรัจฉีพาซื่อง่ายๆสงบคือการ ทำให้เกิดการไม่ขยับเขยื้อน ไม่เคลื่อนไหวพระบาลีเรียกอะไรอินชนะหรืออะไร ใช่ไหม
ไม่เคลื่อนใช่ไหมครับ
ฮะ
ที่ว่าไม่เคลื่อนนั่นเหรอ
ไม่เคลื่อนไหวนะอินชนะหรือไง ไม่ใช่กายก็ไม่เคลื่อนไหวอวจีก็ไม่เคลื่อนไหวหรือเคลื่อนไหวช้าๆไม่ใช่ ยิ่งเคลื่อนไหวคล่องแคล่วว่องไว ตรงกันข้ามกันกับความเข้าใจผิดของผู้ปฏิบัติมิจฉาทิฏฐิ นะ เพราะงั้นมันง่ายๆตื้นๆอย่างนั้นเข้าใจง่ายบอกว่าคนที่สงบ คือคนที่ไม่กระดุกกระดิกคือคนที่ไม่ไปที่ใดกระทบกระแทกอะไรกับใครอยู่เงียบๆอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆปากก็ไม่พูดมาก ไอ้อย่างนั้นมันพาซื่อตื้นๆง่ายๆนะ ซึ่งเป็นเรื่องของการ เสื่อมของสังคมมนุษยชาติเป็นความเสื่อมทางเศรษฐกิจ เป็นความเสื่อมทางรัฐการบริหาร นะ เป็นการเสื่อมอย่างร้ายกาจเลย เพราะฉะนั้นพุทธผู้มิจฉาทิฏฐิก็พากันทำลายสังคมเพราะเศรษฐกิจคนแย่เลย ทางการบริหารการดูแลสังคมอะไรๆกันทางการเมืองก็แย่ลงไปด้วย เพราะมันเศรษฐกิจจะดียิ่ง ต้องสัมมาทิฏฐิจริงๆอย่างชาวโศกเนี่ยเศรษฐกิจจนกระทั่งจบกิจละ เพราะตนเองไม่ได้เป็นภาระของตนเองเลยสร้างสรรค์พออยู่พอกินพอใช้เหลือสร้างให้เกินแจกเกื้อกูลคนอื่นช่วยเศรษฐกิจบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาเลย โดยไม่ต้องมาโฆษณาแบบว่าจะต้องจ่ายหัวละหมื่น อายุ16ขึ้นไปไม่ต้องมาเทศ ทำเป็นหลอกคนโง่ของมนุษยชาติ เรียกว่ามาติดสินบนประชาชนอะไรอย่างนี้ไม่เอา เราทำไปโดยไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องไปติดสินบนมนุษย์ไว้อะไรรับรองอะไรคุยโม้ให้คนเขา มายกย่องยกยอมาเลือกตั้งให้ไป ขึ้นเป็นผู้ใหญ่ผู้บริหาร ไม่แย่งผู้บริหารก็ไม่แย่ง เราทำกิจทำการของเราไป เพราะพวกเราจึงเป็นคนพวกที่ เป็นนักเศรษฐกิจตัวจริง เป็นนักเศรษฐกิจที่ทำให้สังคมเจริญอยู่ เป็นนักเศรษฐกิจที่สะพัดการเคลื่อน อย่างคล่อง ของทั้งรูปทั้งนามชนิดที่มีไปเร็วไปสู่กันและกันทั่วถึงกันในสังคมมนุษย์ได้ โอ้เอาลายมือโยเย่อาตมาไปออกอากาศเนี่ย อาศัยกินอาศัยใช้เป็นอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ คือที่เขียนอย่างนั้นนะมันไม่มีเวลาที่จะเขียนปั้นตัวหนังสือเท่าไหร่ มันอยากเร็วๆเขียนเร็วๆมันก็เลยวัดตามตัวเองอ่านไม่ใช่อ่านเองอะแม้เอาไปโชว์ อาตมาอ่านของอาตมาออกไงคนอื่นเขาเห็นใจเขาก็จะอ่านออก กิเลสยิ่งลดยิ่งละ ยิ่งดับยิ่งหยุดไปจากจิตตนได้ กายกรรมวจีกรรมก็ยิ่งคล่อง ยิ่งทำงาน จึงยิ่งไม่ขาดแคลนไม่แย่งชิง เดือดร้อนในสังคม ไม่ทำความเดือดร้อนในสังคม อาการเช่นนี้คือความคล่องของการสะพัดรูปและนามสู่กันและกัน เฉลี่ยให้ทั่วถึงกันได้ดีเท่าใดเศรษฐกิจก็เจริญเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น แต่เราสามารถที่จะเฉลี่ย สิ่งที่แบ่งปันกันกินกันใช้ได้ อยู่อย่างนี้ ถ้าคนอื่นเห็นตามสังคมกลุ่มอื่นเห็นด้วย ก็มาทำอย่างนี้ต่อไปมันก็จะเป็นการ ต่อยอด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  จากสังคมกลุ่มหนึ่งได้แล้วสังคมกลุ่มอื่นก็ทำอย่างนี้สังคมกลุ่มหนึ่งก็ทำอย่างนี้ มากสังคมขึ้นก็เป็นเครือข่ายหรือเครือแห ที่จะกระจายไปสู่สังคมประเทศ อาตมาแน่ใจว่าชาวอโศกแก้ปัญหาเศรษฐกิจหรือแก้ปัญหาการเมือง จบกิจ พูดอย่าง ฮุบเอาเองเลย คนอื่นเขาไม่ยอมเชื่อกับช่างเขา แต่อาตมาว่าพวกเราเนี่ย จะเข้าใจ เห็นจริงไหม เพราะเราแก้ปัญหาเศรษฐกิจคืออะไร เศรษฐกิจคือ สมบัติหรือทรัพย์สินหรือสิ่งที่เราอาศัยกินอาศัยใช้ ที่จำเป็นเนี่ย มันมีจำนวนจำกัด เราก็สร้างขึ้นเองเอาจำนวนจำกัดนี้ได้เพียงพอ เป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นเราก็ใช้กาละ ใช้แรงงาน ใช้ทุนรอนมาสร้าง สร้างขึ้นมาแล้วก็กินก็ใช้ จนเหลือจนเกิน แล้วสะพัดแบ่งแจกให้แก่สังคม ขายอย่างขาดทุนหรือแจก ขายอย่างขาดทุนหรือแจก เราไม่ได้เป็นคนในสังคมประเทศที่ทำร้ายสังคม แต่เราเป็นคนอยู่ในประเทศที่ได้อนุเคราะห์สังคม ได้ช่วยเหลือสังคมอยู่อย่างนี้ หนึ่งเราพึ่งตนเองรอด สองเราสร้างสิ่งที่จำเป็นที่เป็นสาระมนุษย์จริงๆปฏิเสธไม่ได้ เราไม่ได้สร้างสิ่งเป็นพิษเราไม่ได้สร้างสิ่งมอมเมา เราสร้างสิ่งที่เป็นสาระแก่นสาร คุณจะใช้จะสอยจะอาศัย นะ เน้นเข้ามาหา อาหาร ในโลกพืชพันธุ์ธัญญาหาร